สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับ Pick a card นะคะ ใน คลิปที่2นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักประจำวันนะคะ ก็มีให้เลือก3ใบ3กองเนาะ ก็คือกองที่ดอกบัว กองดอกแอปเปิลแล้วก็กองดอกคาเมเลียนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละกองเนี่ย นะคะ อัปเดตความรักประจำวันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่1นะคะ โอ้ นะคะ นี่นะคะ เป็น Enlightenment กับ Rebirth and New Beginning นะคะ Prosperity Compassion Blissful and Pressure ค่ะ โอ้โห โคตร นะคะ ก็หมายความว่าเขาน่าจะเริ่มที่จะ รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะแบบ รู้สึกเหมือนกับว่า คุณน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้แหละนะคะ กับคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะ เพราะว่าไพ่แห่งความสำเร็จความอวยพร การอวยพรต่างๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาหมดเลยนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ มาดูกองที่2ค่ะ กองที่2นะคะ คุณได้ Apple Blossom นะคะ การเลือกการที่จะ acknowledge การที่จะ illumination หมายถึงแบบ ยังไงอะ แอบซ่อน อะไรสักอย่างหนึ่ง แอบซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง นะ โอ้ และ love at first sight proud spirit ดูต่อ Dangerous pressure คุณอาจจะต้องเลือก อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง มันก็เป็น สิ่งที่อันตรายกับความรู้สึกคุณนะ ความรักของคุณในครั้งนี้เนี่ย กับคนคนนี้นะ ว่ามันจะออกหัวออกก้อยหรือมันเป็นยังไงกันแน่ นะคะสำหรับความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้นะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยอะค่ะ ฮะ มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากจนคุณไม่ อยากจะเชื่อเท่าไหร่เลยว่าเฮ้ยอยู่ๆก็แบบ ตกหลุมรักเหรอ หรือว่าเขามาจีบเราเหรอ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ เราไม่รู้เลย นะคะ Nobility and self esteem นะคะ แต่คุณก็มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ ว่าเราก็มีดีมีค่าให้เขามา มีคนมาแลมาสนใจอะไรเราเหมือนกันนะ ดีค่ะดี นะคะสำหรับกองที่3นะคะ กองที่3นี่คือชะตาลิขิต ที่ให้คุณมาพบกับเขานะคะ ซึ่งก็เป็นโชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณมาเจอกับเขา แต่ว่าคุณอย่าคิดว่ามันเป็นในแง่บวกเสมอนะคะ เอาว่าเป็นเรื่องของกรรมนะ เรื่องนี้เนาะ แล้วคุณ เลือกแล้วก็ การมาพบกันครั้งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่า ให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ขอบคุณบทเรียนแล้วก็เข้าใจบทเรียนของความรักในครั้งนี้นะคะของคุณ โห คุณก็จะ มองโลกได้สวยงามขึ้นอะไรได้ดียิ่งขึ้นคือมุมมองในความรัก ของคุณจะดีขึ้นนะคะ คือมันจะเข้าใจในความรักมากขึ้น นะคะ ทุกอย่างนั้นล้วนสวยงามเสมอนะคะ ในตัวของมันนะคะ ถ้า เรา เข้าใจในสิ่งที่เราเผชิญ แล้วก็เข้าใจใน สิ่งที่เราเป็น แล้วก็สิ่งที่ผู้อื่นเป็นถึงความเป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน และความเป็นเหตุเป็นผลของเหตุการณ์ของการกระทำทั้งในอดีต แล้วก็ ส่งผลกับอนาคตยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะค่ะ โชคดีได้พบเจอกับความรักดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ